The Greatest Grand Sale Shop Champion นะครับ ก็เป็นงานที่ เอ่อภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ สาม นะครับ ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อ Grand Sale นะครับ ซึ่งเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ ก็จะมีห้างสรรพสินค้านะครับ ก็ในเครือเซ็นทรัลนะครับ ถึง หกสิบ กว่า สาขานะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปช้อปปิ้งกันเยอะๆครับ ไม่ใช่แค่คนไทยนะครับ แล้วก็อยากให้เอ่อชาวจีนแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้ใกล้เรือนเคียงเรานะครับเอ่อเพื่อนบ้านเราทุกคน เอ อี ซี เราก็อยากให้ไปช้อปปิ้งกันเยอะๆครับ เพราะว่าจะมีถึง หมื่น แบรนด์ด้วยกันนะครับ ที่จะมาขายก็อยากจะให้มาช็อปกันเยอะเพราะในงานก็สินค้าก็จะถูกแล้วก็มีคุณภาพทั้งสิ้นเลยครับ
คือเรียกว่าช้อปปิ้งอาจเจอเราก็ได้อาจเจอเรา
ใช่ครับ โอ้เองก็เป็นนักช็อปเหมือนกันฮะซึ่งเทศกาลนี้ผมก็พลาดไม่ได้ครับ
ปกติชอบช็อปอะไรเป็นพิเศษครับน้องโอ้
ส่วนใหญ่ผมชอบช้อปปิ้งเอ่อก็จะเป็น ข้าวของเครื่องใช้อะไรเงี้ยครับ แต่ที่ชอบมากก็จะเป็นพวกแฟชั่นนะครับ เสื้อผ้า หมวก รองเท้าอะไรเงี้ย โอ้ก็จะชอบเป็นพิเศษครับ
ฝากหน่อยครับว่าวันไหนถึงวันไหนอะไรยังไงครับ
ฝาก
ครับเอ่องาน The Greatest Grand Sale Shop Champion นะครับ ก็จะเริ่มวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ จนไปถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคนมาช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็มา ใช้เงินเงินเยอะๆครับ เพราะว่าก็จะมีแต่สินค้าราคาถูกแล้วก็ลดถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยากให้มาเยอะ
อ่ะโอ้ถามถึงละครบ้างค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะละครเออใกล้เปิดกล้อง
อ่ามาริโอละครจะจะเปิดกล้องแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้นะครับก็เอ่อกำลังถ่ายอยู่ครับ เรื่องบัลลังก์ดอกไม้ครับ
อ่าถึงแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ประมาณ เอ่อ สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อีกเรื่องก็จะเปิดควบเลยใช่ไหมฮะบัว
เป็นยังไงบ้าง
อีกเรื่อง
บรรจถร
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องบ่วงบรรจถรก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งอะครับ ประมาณอีกสัก เดือนเดือนหน้าเนี้ยครับ ปลายปลายเดือนหน้าครับ
มีเวิร์กช็อปอะไรกับนางเอกบ้างหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เวิร์กช็อปเลยครับ ก็อ่านบทไปพลางๆก่อน
เป็นยังไงบ้างคะ
ผมก็ชอบนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นบทที่ท้าทายตัวเราอีกแล้วฮะ ก็รู้สึกอยากเล่นครับ อยากทำมาให้ดีๆครับ
พีเรียดครั้งแรกเลยป่ะครับ
พีเรียดครั้งแรก จริง ๆ ก็มีพีเรียดบ้างแล้วครับ ก็มีชิมลางเป็นกลิ่นพีเรียดบ้าง แต่ก็เรื่องนี้คงจะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ใหม่
เออจริงๆตัวจริงเป็นไงบ้างร่วมงานกับใหม่อะไรเงี้ย
อะไรนะครับ
ใหม่ดาวิก
ร่วมงานกับใหม่ดาวิ
ร่วมงาน
า
กาเป็นยังไง
กับใหม่ดาวิกาด้วย
ร่วมงานกับน้องใหม่ก็ดีครับ น้องใหม่ก็เป็นเป็นเป็นเด็กน่ารัก แล้วก็น้องก็เต็มที่กับงานที่ได้รับทุกครั้งครับ
อืม
โอ้ครับเห็น
อ๋อครับ พอดีก็มีเอ่อเรื่องหนังที่จีนครับ ก็ก็โอ้ก็อ่านบทอยู่ครับกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ่อแล้วก็ดูคิวด้วยครับว่าว่างรับหรือเปล่าถ้าว่างก็รับแน่นอน
ตอนนี้มันมี
ยังยังไม่ได้ตัดสินใจครับ
คือเป็นค่ายเดิมติดต่อมาหรือว่าไงครับ
คือติดต่อมาก็สักพักอะครับ แต่ว่าบางทีก็เอ่อเรื่องคิวมันไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาส่งมาครับผมก็ตัดสินใจอยู่กับผู้ใหญ่เขาก็ดูกับพี่ๆที่ดูบทให้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆเสียดายไหมพลาดมาหลายรอบแล้วกับการติดต่อมา
ก็ไม่นะครับบางทีมันมันก็รับไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับถ้าเรารับก็งานอื่นก็จะเสียไปด้วยโอ้ก็ต้องดูว่าเอองานอื่นที่เรารับไว้แล้วเราก็ต้องทำให้ดีก่อน
คือเพราะว่าเราไม่อยากทิ้งงานในไทย
ใช่ครับก็งานหลักของโอ้ก็คือในประในประเทศอะครับ แล้วก็อย่างงานต่างประเทศโอ้ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของโอ้ถ้าโอ้มีโอกาสได้รับโอ้ก็จะรับครับ
เขาก็ไม่เสียดายโอกาสเหรอครับเพราะว่าหนังมันก็ถ่ายไม่นานอะไรอย่างเงี้ยไม่กี่ปี
จริงๆก็เสียดายไหมก็เสียดายนะครับแต่ว่าเราเราก็เลือกไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องเอาที่เรารับผิดชอบก่อนนะครับงานที่เราเราตอบรับผู้ใหญ่ไว้ก่อนก็ต้องทำให้เสร็จก่อนถึงจะมีโอกาสได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้จะบอกได้ไหมว่าเป็นเรื่องอะไร
อา จริงๆก็เป็นหนังเนี่ยแหละครับแต่ว่าเอ่อ ไม่ใช่หนังครับขอโทษครับเป็นเป็นละครอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากยังไงก็เดี๋ยวผมขอตัดสินใจก่อนอะไรเงี้ยถ้าได้ยังไงเรื่องไงก็เดี๋ยวผมบอกแจ้งข่าวอีกทีครับ
โอ้โอ้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เพราะเห็นว่ามีผู้กำกับสามคนเขามาโพสต์ว่าจะให้เป็น Mario นิชคุณแล้วก็ดาราไต้หวันนะเขากำลังวางตัวว่าเป็นสามคนนี้เรารู้
อ๋อ เอ่อเรื่องนี้โอ้โอ้ยังไม่ทราบอะครับถ้าถ้าได้ข้อมูลยังไงเดี๋ยวโอ้บอกพี่ๆอีกทีครับ
อย่างนี้เราสองคนจะตัดสินใจได้เมื่อไหร่ว่าแบบจะรับหรือไม่รับอย่างนี้
เอ่อผมก็คงน่าจะเร็วๆนี้อะครับเพราะว่าก็ก็เขาก็เร่งมาแล้วอะครับแต่ว่าผมก็ต้องดูคิวด้วยแล้วก็ให้เอ่อผู้จัดการผมดูด้วยครับว่าเราไหวไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ก็คิวคิวเป็นหลัก
ใช่ครับ
ทราบทราบทราบโปรเจกต์นี้ไหมคะ
โอ้ครับ
ทราบว่ามีโปรเจกต์นี้
โปรเจกต์ไหนครับ
ที่มีที่สามโปรเจกต์นี้
ที่ที่นิชคุณเลย
อ๋อยังยังไม่ทราบครับก็ก็เพิ่งได้ยินจากพี่ๆครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดสินใจเดี๋ยวไม่ตัดสินใจเดี๋ยวขอดูก่อนยังยังไม่เห็นยังไม่เห็นบทยังไม่เห็นอะไรเลย
ความชัวร์
โอ้ครับถามถึงเรื่องหนังหน่อย อ่า Take Me Home เห็นว่าไปคานใช่ไหม
เห็นว่าไป ครับผมก็เรื่อง Take Me Home ก็จะไปหลายประเทศด้วยกันนะครับก็เอ่ออาจจะมีที่คานด้วยครับ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
กระแส
หลังจากที่มาฉาย
กระแสตอบรับเอ่อผมยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปตามต่างประเทศที่ฉายหนังเลยอะครับก็ก็อยากให้แฟนๆได้ดูด้วยครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจกับผลงานชิ้นนี้ด้วยอะไรเงี้ย
มันมีกระแสเปรียบเทียบเราหนังเรื่องก่อนๆที่ผ่านมารายได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบสู้ไม่เท่าอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ฉายในไทย
อ๋อครับ อ๋อครับ คือจริงๆโอ้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเรื่องรายได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราเราก็ทำเต็มที่แล้วก็ทีมงานทุกคนก็เต็มที่โอ้ก็อยากให้ลองไปดูครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วก็เป็นอีกเอ่ออีกแนวหนึ่งอะครับที่ไม่ค่อยได้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นในบ้านเรานักอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองดูครับ
แต่ไม่เสีย self ไม่น้อยเนาะแบบ
ไม่เสีย self ครับก็เราเราทำงานมันเป็นเอ่องานทำหนังมันก็เหมือนงานศิลปะอะครับบางคนก็อาจจะ get หรือบางคนอาจจะชอบบางคนไม่ชอบมันก็มีหลายคนทั่วไปครับแต่ว่าเราตัวเราเองเราก็ได้ทำเต็มที่แล้วเราก็ไม่เสียใจหรอกครับ
โอเคเนาะ จริงๆว่าค่าตัวนี่คือแบบแปดหลักเลยไม่จริงหรือเปล่า
แปดหลักไม่ไม่ถึงครับไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ ก็ไม่หรอกครับบางทีก็ต้องดูในเรื่องของวันถ่ายแล้วก็เรื่องของช่วงเวลาที่เราต้องไปอะไรเงี้ย